You see the sky, the sky's in love with you. สวัสดีครับผมปีนี้ผม 62 แล้วนะครับผมการที่มีแว่นตาหนึ่งคู่ที่ดีๆเนี่ยนะครับผมสำคัญมากเลยฮะกับการร้องเพลงนะฮะกับการเล่นแผ่นเสียง หรือกับการทำอะไรหลายอย่างของชีวิตนะครับผมคราวนี้ตั้งแต่ตอนที่อายุ 45 ก็ใช้แว่นตาแล้วล่ะ แต่ตอนนั้นพอใช้ progressive โดยเลนส์ที่จริงๆ แล้วยังตัดได้ไม่ดีมากหรือไม่มีคุณภาพนะครับมันจะทำให้เวียนหัว คราวนี้ตั้งแต่มาเจอนะฮะน้องเคที่กิ่งเพชรออปติกนะครับผมก็จะเริ่มรู้ว่าจริงๆ แล้วเลนส์อย่าง Rodenstock เนี่ยนะฮะแล้ววิธีการตัดเนี่ยนะฮะและวิธีการวัดสายตาเนี่ยมีความสำคัญมากในการที่จะได้สิ่งที่อยู่กับเราไปตลอดไม่ต้องถอดออกครับมองไกลมองใกล้ได้หมดเลยนะครับผมก็อยากที่จะชวนทุกคนด้วยนะครับผมว่าลองไปตัดแว่นดีๆกันครับที่กิ่งเพชรออปติกนะครับผมกับน้องเคนะครับผม Dream, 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 and I want you in my arms and I need you.